สวัสดีจ้า มีคนถามว่าเก็บเห็ดมาเฮ็ดกินบ่เด้อจ้า เฮ็ดจ้า มื้อนี้ก็จะผัดสปาเกตตี้ใส่เห็ดแล้วก็ใส่เนื้อสับเด้อจ้า ไว้ให้ลุงจ้า ก่อนอื่นก็เตรียมอุปกรณ์จ้า Pa ya จะเฮ็ดง่ายๆ เด้อจ้า กระเทียมเด้อจ้า ไว้ผัดก่อนจ้า แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ ใส่ตามที่ชอบเลยจ้า ก่อนอื่นก็หั่นๆๆ ผักไว้ก่อนจ้า คำถามที่โดนถามประจำเลยคือว่าอยากมาทำงานที่นอร์เวย์ต้องทำยังไงบ้างนะคะ Pa ya บอกไว้เลยเด้อจ้า การมาทำที่นอร์เวย์เนี่ย ทำงานเด้อจ้า ก็หายากอยู่จ้า เพราะว่าเราต้องเป็นวิชาชีพที่นอร์เวย์เขาต้องการเด้อจ้า แล้วถ้าหากเฮามีคนรู้จักเด้อจ้า ก็มาเก็บหมากไม้เก็บอีหยังตามฤดูกาลจั่งซี้ก็ง่ายที่สุดจ้า แต่อย่างหนึ่งคือ Pa ya แนะนำว่าให้หาแฟนเด้อจ้า ถ้าอยากมาอยู่นี่แล้วก็หางานทำไปพร้อมจ้า แต่บางคนบอกว่าหนูมีแฟนอยู่แล้วค่ะป้า ก็ลองถามแฟนเบิ่งจ้าว่าอยากมาหางานเฮ็ดอยู่นอร์เวย์บ่ หรือว่าต่างประเทศบ่จ้า ก็ชวนกันมานำกันละจ้า เพื่อคุณภาพชีวิตที่เฮาดีขึ้นเนาะจ้า การย้ายมาใช้ชีวิตที่เมืองนอกเนาะจ้า หลายๆ คนเนาะ ยิ่งสมัยนี้เนาะ เมียฝรั่งหลายๆ ช่องก็เฮ็ดการใช้ชีวิตที่เมืองนอกให้เบิ่งเนาะจ้า มันก็เลยเป็นว่าก็บ่ได้ลำบากอย่างที่คิดเนาะจ้า ก็เลยหลายคนก็อยากมาใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะจ้า Pa ya ก็ขอส่งกำลังใจเด้อ ไผที่ยังบ่มีครอบครัวก็ลองเบิ่งเด้อจ้า หาคนเว้าหาคนจ๋าเบิ่ง ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็อาจจะตกลงปลงใจก็ได้ย้ายมาอยู่เมืองนอกก็ได้จ้า การมาอยู่เมืองนอกว่าติจ้า หลายคนการไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคนเฮาก็บ่คือกันเด้อจ้า ถ้าหากว่าเพิ่นเป็นคนในเมืองเด้อจ้า เพิ่นก็ใช้ชีวิตแบบในเมืองอย่างที่ Pa ya บอกจ้า แต่บางคนถึงอยู่ในเมืองก็อยากใช้ชีวิตแบบชนบทคือกันจ้า ก็หาเก็บของป่าของหยังคือกันเด้อจ้าพี่น้อง มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ก็จั่งว่าจ้า เอาเว้าไปเว้ามาก็เสร็จแล้วจ้า สปาเกตตี้นะคะ ใส่เห็ดผึ้งหวานจ้า แซ่บๆ จ้า Pa ya ก็เฮ็ดเมนูให้ลุงกินบ้างนะจ้า ใส่เห็ดให้ลุงกินบ้างจ้า ลาวก็กินจ้าพี่น้อง บ่แม่นแต่ลุงเด้อ Pa ya ก็ซิมนำคือกันจ้า
ชิมกันค่ะ
ลุงอยู่ไสบ่จ้า ลุงก็นั่งอยู่ข้างๆ Pa ya นั่นแหละจ้า ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ขอส่งกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามและคำติชมต่างๆ เด้อจ้า Pa ya จะนำมาปรับปรุงแก้ไขต่อไปจ้า มีหยังกะติชมมาได้เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า แซ่บหลายเด้อจ้า ใส่เห็ดนำ แซ่บๆ จ้า